ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Samkok Tactics กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำ2กิจกรรมนะ ก็จะมีกิจกรรมท่องลำน้ำและภูเขากับชั่วชีวิตลกซุนขุนพลมีชื่อ เราควรที่ต้องใช้ทองไปกับกิจกรรมไหนดี เราจะเอาตัวละครหรือเอาของที่ช่วยในการเติบโต และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับอย่างที่เห็นก็จะมีอยู่ 2 กิจกรรม แต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเวลาแตกต่างกันไปนะครับถ้าท่องแม่น้ำและภูเขาจะมีเวลาอยู่ประมาณ 5 วัน แต่ผมอัดคลิปช่วงดึกหน่อยนะพอไลฟ์สดแล้วก็หลับเพลินไปนิดนึง <laughs> กิจกรรมนี้เขาก็จะมีกระดานให้เราทอยลูกเต๋าก็สุ่มตัวเลขตั้งแต่1ถึง6ลูกเต๋าเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากการทำ quest ประจำวันเช็คอินใช้พลั่วลั่วหยางท่องแม่น้ำและภูเขา 3 ครั้งสำเร็จมินิเกม เข้าร่วม dungeon team และอื่นๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเก็บสะสมค่า Active ถึง 180 เราจะได้ลูกเต๋าสีทองแบบเลือกแต้มที่เราต้องการได้ ส่วนถ้าเราอยากจะซื้อลูกเต๋านะครับ500 ทองต่อ 10 ลูกด้วยกัน แต่เขาเขียนว่าสวัสดิการรายวัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าสามารถซื้อได้ทุกๆวันหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยๆอ่ะถ้าเราซื้อครบ 20 ครั้ง จะใช้ตำลึงทองประมาณ 10,000 ด้วยกัน นอกจากนี้เราก็สามารถเติมได้นะครับ ก็จะมีพวกแพ็กเกจ 179 349 จนไปถึงแพ็ค370 370 นี่จะซื้อได้ 5 ครั้งด้วยกันนะครับ แต่ละครั้งก็จะได้ 250 ลูกเต๋าเนาะแต่จริงๆแพ็คใหญ่เนี่ยควรที่จะได้ลูกเต๋าเยอะกว่านี้นะ แต่ยิ่งแพงลูกเต๋ายิ่งน้อย ดูอย่างแพ็ค349 นะครับ เนี่ยเขาได้ลูกเต๋า30 ลูก อันนี้ 3700 ได้ลูกเต๋า250 ถ้าลดจำนวนศูนย์ไปตัวหนึ่งเหมือนได้ลูกเต๋าแค่ 25 ลูกนะครับ <laughs> แล้วก็แพงกว่าด้วยปกตินะครับผมก็ซื้อมา แล้วก็ยังมีในส่วนของถ้าเราเก็บรวบรวมเสบียง สามารถมาแลกของรางวัลได้นะครับ ก็จะมีพวกแพ็กสุ่มอุปกรณ์หายากหยกวาสนา หินบุกทะลวงหายาก ตาพยักและของอื่นๆ พวกของจิปาถะหลากหลายอย่างถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนในการทอยลูกเต๋าเขาก็จะมีของรางวัลในการผ่าน เมื่อเราผ่านครบตามจำนวนรอบ ครบ 5 รอบจะได้ 1,800 ตำลึง ครบ 10 รอบก็จะได้ตาพยักนะครับ ครบ 25 รอบก็จะมีหินบุกทะลวง แต่ครบ 50 รอบนี่จะได้หีบเลือกอุปกรณ์หายากเลยนะ และนี่เลยครับผมหีบเลือกขุนพลระดับ SSR เราจะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับที่มีอยู่ในนี้ ไม่ว่าจะเป็นโฮโตตังโตกาเชียงอ้วนเซี่ยว กงซุนจ้านลี่หลิงชีนะครับมีหมดเลยเตียวหุยก็มีโอ้เรียกได้ว่าครบตัวละครที่หลาย ๆ คนต้องการ แต่เอาจริง ๆ นะมันค่อนข้างยากเกินไปนะครับ110 ครั้งเนี่ยเราต้องผ่านให้ได้ 110 ครั้งไม่ง่ายเลยนะครับเอาเต็มที่ในช่วงเวลากิจกรรมผมคิดว่าในกรณีที่เราไม่ได้ดองทองอ่ะ25 รอบนี่ก็ถือว่าค่อนข้างเดือดแล้วนะครับแต่ 50 รอบ อันนั้นก็เดือดหนักอ่ะแล้วก็นอกจากตรงนี้นะครับเขาก็จะมีให้เราจุดไฟ ในสถานที่ต่างๆลั่วหยาง ปักเป๋ง และแห่พื้อการที่เราจุดไฟให้ครบ 3 จุด ก็จะสามารถรับตำลึงทองจากตรงนี้ได้นะครับ 3.3 แห่ง การจุดไฟก็ง่ายๆเลยแค่เราเดินตกพูดเหมือนง่าย แต่ทอยให้ลงอ่ะยากพอสมควรนะครับ เพราะมันก็จะกระโดดข้าม นอกจากเราจะใช้ลูกเต๋ากำหนดช่อง ลูกเต๋าสีทองตรงนี้ที่เราได้รับจาก quest รายวัน แต่ใช้ยังไงให้คุ้มเราก็ต้องนับช่องก่อนนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ 1 2 3 4 5ถ้าเราเลือกลูกเต๋ากำหนดเราก็กดไปที่ 5 นะครับแล้วเขาก็จะไปลงเพื่อไปจุดไฟปั๊บปั๊บนี่เห็นไหมไฟก็ถูกจุดผมเหลืออีกแค่สถานที่เดียวนะครับ จริงๆรอวันต่อไปก็ได้นะ แล้วเราค่อยจุดนะครับ หรือว่าเราจะเก็บแต่เสบียงก็ได้ เพราะว่าการตกตรงนี้จะได้เสบียง 3 ส่วนการทอยแต่ละครั้งอ่ะมันจะได้ของตามที่เราสุ่มนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ของรูปแบบไหน อ้าว ตกพอดีเลยนี่ ไอ้ทองนะครับแล้วก็กดรับมา แบบนี้ก็มีทอยแบบ 5 ครั้งโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ สามารถมากดทอยได้เดี๋ยวผมซื้ออีกรอบหนึ่งก่อน กดซื้อไปแล้วก็ทอยแบบ 5 ครั้ง กดข้ามแอนิเมชันได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาดูหลายรอบ เราจะได้เดินแบบต่อเนื่องให้ นี่เห็นไหมแต่นี้เดินให้ดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ เดินอย่างนี้นะ ค่อยๆเดินข้ามแอนิเมชันตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปปั๊บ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  กดไปปั๊บก็หลังจากที่เรามีเสบียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปแลกของตามที่เราต้องการ แต่ส่วนแลกอันไหนคุ้มเนี่ย ก็จะมีพวกอุปกรณ์หายากกับหินบุกทะลวงนะครับ พวกเนี้ยจะแลกค่อนข้างคุ้ม แต่ถ้าเราเล่นเป็นสายดอง รอไปเปิดตู้ตัวละครใหม่ การแลกแต่พยัคฆ์ก็เป็นตัวเลือกที่ช่วยให้เพื่อนๆมีลุ้นในตัวละครต่อไปได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราอยากพัฒนาตัวละครแบบก้าวกระโดดนะครับ จะมี 2 อย่างที่ผมแนะนำให้แลกนะ ถ้าเสบียงเราไม่เยอะพอ ก็จะมีป้ายปักตรงนี้ เราจะเอาไว้อัปเกรดค่ายเพิ่มค่า status ค่ายของเราก็จะได้ไปไวนะครับ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นหินกัน ด้วยความที่ว่ามันใช้เยอะนะครับ การที่ใช้ 6 เสบียง เพื่อแลกหินกัน 2,000 ช่วงแรกถือว่าค่อนข้างคุ้ม แต่หลังๆมันก็ยังไงก็ได้เยอะอยู่ดีนะครับ มันก็จะหาง่ายขึ้น แต่การที่เรามีมาก่อนเนี่ยมันก็จะได้โตได้ค่อนข้างไวนะครับ ผมว่าแลก2อย่างเนี้ยคุ้ม แต่อันอื่นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับ บางทีอาจจะต้องการเงินเพื่อไปเปิดระบบคุณธรรม หรือจะไปแลกธงเลื่อนขั้น อันนั้นก็อีกเรื่อง แต่ถ้าใครมีดาวของขุนพลเยอะ การที่แลกหยกวาสนาไว้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกันนะครับ เพราะหยกวาสนาหายาก มันมีน้อยกิจกรรมนะครับที่จะได้รับหยกวาสนาณช่วงนี้นะดังนั้นที่ผมแนะนำก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้ตำลึงทองในการซื้อลูกเต๋าคุ้มไหมโดยส่วนตัวมองว่าคุ้มนะครับ ถ้ามาเทียบกับอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือขุนพลมีชื่อใช่ไหมขุนพลมีชื่อเนี่ยเราจะได้ตัวละครลกซุนนะครับ เป็นตัวละครของง่อ เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีและโหดนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละคร top tier เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นๆเขาอยู่ tier S ตัวนี้ก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ ตีกลุ่ม แต่พันธนาการของตัวเขา 3 ช่องตัวที่ 3 ยังไม่มา อาจจะต้องรอไปก่อน ตอนนี้ก็เลยจะมีแค่เร็วดังสายลม ที่เราอาจจะต้องไปเข้าคู่เฉพาะทีมนิดหน่อย ในการที่เราจะได้ลกซุนมานะครับ เราต้องทำการจุดไฟ จุดไฟเนี่ยจะมีแบบ 1 ครั้งกับ 5 ครั้ง การที่เราจะได้รับแต้มจุดไฟมานะครับเขาก็จะมีให้เราท้าทายภารกิจประจำวัน มีตั้งแต่รับสมัครขุนพล 10 ครั้งใช้แต้มพลังกาย 1,100 และก็ซื้อด้วยทอง หรือจะเติมด้วยเงิน ใช้คูปองในการซื้อนะครับ 1,700 จะได้ 80 เม็ดเดี๋ยวผมซื้อมาก่อนนะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ สามารถมารับจากตรงนี้ได้ แต่ข้อสำคัญของกิจกรรมลกซุน เวลาเรากดจุดไฟก็มีโอกาสที่จะลงช่องซ้ำอันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดหัวมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเอาลกซุนเนี่ยเราก็ต้องสำเร็จ 2 รอบ รอบเดียวไม่พอนะ ต้อง 2 รอบด้วยกัน ฉะนั้นการได้ตัวละครนี้ไม่ง่ายเลยนะครับอย่างนี้ฮะ กดได้ลงช่องซ้ำกดไปที่โอเค อันนี้ได้ช่องใหม่ แต่ก็แต่เองนะครับเขาก็จะมีได้รับเหรียญขุนพล SNR ซึ่งเหรียญขุนพลตรงนี้เราสามารถไปแลกชิ้นส่วนลกซุนได้นะครับ แต่ใช้ 5 เหรียญในการแลก 1 ครั้ง แลกได้สูงสุดอยู่ที่ 120 ครั้งด้วยกัน โดยรวมแล้วถ้าเราเล่นกิจกรรมนี้เปิดให้ครบจบให้หมด ก็จะสามารถทำลกซุน 6 ดาวได้ ก็ดีอย่างเดียวของกิจกรรมนี้นะครับนั่นก็คือมีระยะเวลานาน มีให้เล่นถึง 20 วันด้วยกัน แล้วกิจกรรมลกซุนเขาจะมาวันไหนมาประมาณวันที่ 11 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ต้องถึงวันที่ 11 ของเซิร์ฟเวอร์ก่อนถึงจะมานะกิจกรรมนี้เผื่อใครไปเล่นเซิร์ฟใหม่ หรือกิจกรรมนี้ยังไม่มาก็รอไปก่อนได้นะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วการใช้ทองกับกิจกรรมนี้ถามว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปเทียบกับอีกหนึ่งกิจกรรม เห็นไหมอันนี้กดไป 2 ครั้งนะครับ ลง 2 ครั้ง เหมือนเดิมเลย มันไม่ค่อยคุ้มนี่ตรงนี้นั่นแหละ รอไปทำ quest ประจำวันจะดีมากกว่านะครับ อันนี้ยังดีนะ กดไม่ลงช่องเดิมนะครับซื้อมาอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อีกสัก 4 แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในส่วนของการ refresh ประจำวันเนี่ย ตรงนี้มันจะได้วันละ 3 แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะ refresh ได้ด้วยหรือเปล่า ฉะนั้นต้องรอดูอีกวันหนึ่งเฮ้ยแต่ใกล้เคียงแล้ว กดไปจุดไฟ โอเค ได้มา 200ตำลึงทอง อยากได้ตรงนี้นะครับ แถวนี้ปั๊บซ้ำเข้าไปปึ๊บดูทรงแล้วต้องเอาสักหนึ่งหน้า <laughs> หนึ่งหน้าเลยนะตำลึงทองมาหมดอย่างนี้นี่นะกดไปนะครับของถามว่าดีไหมถ้าเทียบกับทองที่เราเสียไปก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเสีย 400 ทอง แต่กดได้ 2 ครั้ง มันจะคุ้มไหมล่ะครับ อย่างเหล็ก 200 นี่โอเค ถือว่าทดหัวไป แต่ไม้ 20 เนี่ย บางทีมันก็เกินไปนะครับ แต่ถ้าได้ทอง 200 ก็เหมือนได้ครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ได้คืนครึ่งหนึ่งและขาดอีก เอ้ย ได้ที่จุดไฟนะครับ 5 เมตร โอเค อย่างเงี้ย เอาไปต้องเป็นตรงนี้แล้วล่ะ กดไปแบบ5ปั๊บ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 โอเคนะครับ สวยงามสวยงาม ตาพยักอีก 5 นะครับ เราต้อง 1 กระดานนะหรืออีก 4 นะครับ กดไป ลงไม่ซ้ำจำไม่ได้ เรากด 5 แต่ลง 2 รอบนี้ถ้าเราซื้อ 3 6 เม็ดจะลงด้านบนอีก 5 เม็ดหรือเปล่า กดไปดูครับปั๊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 บโอ้โห ไม่ลงด้วยครับ แย่เลย กดเสียทองแต่ก็ได้ตำลึงทองมา ปกติเหลือแค่ 2 เท่านั้น จุดไฟไปทีนึง โอ้โห แล้วไม่ลงอันบนด้วยนะ ลงอันล่างครับ ซื้ออีก 3 เม็ด3 เม็ดก็แย่แล้ว3 ครั้ง 6 เม็ด กดไปแบบ 5 นะครับ โอเค ต้องอย่างนี้สิ บรรลุเรียบร้อยนะครับ รอบที่ 1 โดนไปทั้งหมดกี่ตำลึงทองประมาณ10,000มั้ง เพราะมันได้ทองคืนมาด้วยนะครับ บางทีมันก็ได้ 200 แต่ถ้าจบอีกรอบนึง โดยรวมแล้วลกซุน1ตัวนะครับ ใช้ประมาณ 20,000 แล้วก็อย่าลืมนะ ก่อนหน้านี้มีกดไปแล้วด้วยนะครับ ถ้าจะเอาไปให้ถึง 10 รอบก็ไม่น่าเกิน 150,000 ตำลึงทอง ฉะนั้นถ้าใครอยากได้ลกซุนนะครับ ก็เตรียมงบประมาณไว้รอได้เลย เผื่ออยากจะทำ6ดาวไง เพราะอย่างตรงเนี้ยมันก็จะได้เหรียญเพิ่มเติมด้วยนะครับ เอาไปแลกได้ ตรงนี้ก็จะได้อีก10ชิปเศษละที่ผมกดมานะ แต่ถ้าเทียบกันผมว่าลูกเต๋ายังไงก็คุ้มกว่านะครับ อันนี้เติบโตได้ไวอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้าเลือกหินกันกับป้ายปรับนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาดู 2 กิจกรรม ว่าเราควรที่ต้องใช้ทองไปกับกิจกรรมไหนดี หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย